สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ทุนบอย คลิปนี้อยากจะมาพูดถึงเงินเฟ้อนะครับ และก็ความเสี่ยงที่จะเกิดเศรษฐกิจภาวะถดถอยของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงิน หรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ข้อมูลล่าสุดข้อมูลทางเศรษฐกิจล่าสุดนะของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจริงๆก็มีตัวเลขนะครับ GDP นะหรือว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมนะของสหรัฐอเมริกาในไตรมาสที่ 2 ของปี 2023 นั้นออกมาแล้วนะครับ จากการประกาศครั้งที่2นะของกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกานะครับที่ประกาศออกมาเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมานะก็มีตัวเลขนะเติบโต 2.1% นะครับ ซึ่งแม้ว่าจะน้อยกว่าที่คาดการเอาไว้นะคาดการเอาไว้ น้อยกว่าที่คาดการเอาไว้นะครับ แต่ก็ยังเติบโตมากกว่าในไตรมาสที่1นะใน quarter ที่1นะครับซึ่งก็หมายความว่าเศรษฐกิจทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยนั้นเนี่ยมีพัฒนาการนะและพาตัวเองนั้นเนี่ยออกห่างนะครับจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยออกไปได้อีกนะครับแล้วก็ตัวเลขอื่นๆนั้นเนี่ยยอดค้าปลีกนะในเดือนกรกฎาคมนั้นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาด้วยนะแล้วก็อัตรากำไรนะครับของบริษัทที่ไม่ใช่สถาบันการเงินนะของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 14.3% นะครับจากไตรมาสที่แล้วด้วยนะครับจากไตรมาสที่1นะ ที่อยู่ที่ประมาณ 13.8% นะครับ และก็ตัวเลข เงินเฟ้อเองนะเดือนข้อมูลนะเดือนล่าสุดก็คือเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ชะลอลงมาอยู่ที่ 3.2% แล้วนะครับ เช่นเดียวกันกับการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับก็ที่ลดความร้อนแรงลงเหมือนกันนะโดยตัวเลขการจ้างงานใหม่นั้นอยู่ต่ำกว่า 200,000 ตำแหน่งนะมาก็อยู่ต่ำกว่า 200,000 ตำแหน่งนั้นเนี่ยมาเป็น 3 เดือนแล้วนะครับส่วนเงินเฟ้อเองนะ เดือน ล่าสุดก็คือเดือนกรกฎาคมนะอยู่ที่ 3.2 นะครับแล้วก็เดือนสิงหาคมนั้นเนี่ยคาดการไว้จะอยู่ที่ประมาณ 3.6 นะครับบางที่คาดการณ์ว่า 3.6 นะครับบางที่คาดการณ์ว่า 3.4 นะแต่ก็การคาดการณ์นั้นเนี่ยก็สูงขึ้นนะครับ ตัวเลขเงินเฟ้อจะสูงขึ้นนะเทียบกับเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่ง ตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนสิงหาคมนั้นเนี่ยจะมีการประกาศอีกทีวันที่ 13 นะครับ กันยายนนี้นะครับ ซึ่งเรียกว่าตัวเลขต่างๆเหล่านี้นั้นเนี่ยก็เป็นผลลัพธ์นะครับในทิศทางที่ผู้กำหนดนโยบายนักลงทุนและคนที่ เฝ้ามองอยู่อยากเห็นนะครับซึ่งแสดงถึงความแข็งแกร่งและยืดหยุ่นนะของเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะครับที่ มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับถึงตอนนี้เองเนี่ยคำถามและความกังวลเรื่องเศรษฐกิจสหรัฐจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนั้นเนี่ยดูเหมือนจะเริ่มจางหายไปนะครับจากบทวิเคราะห์ของ เหล่าบรรดานักเศรษฐศาสตร์แล้วนะครับด้วยปัจจัยต่างๆนะและก็ข้อมูลตัวเลขต่างๆที่แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐ นั้นเนี่ยยังแข็งแกร่งอยู่นะครับนักเศรษฐศาสตร์นะครับจึงเพิ่มการคาดการณ์การเติบโตของ GDP สหรัฐในไตรมาสที่ 3 นี้ขึ้นไปสูงสุดถึง 5.9% นะครับแม้ว่าตัวเลขจะสูง จนดูจะเป็นไปได้ยากนะครับแต่ก็ให้ความมั่นใจว่าเศรษฐกิจจะโตในอัตราเร่งที่แน่นอนนะครับโดยได้รับแรงหนุนสำคัญจากการใช้จ่ายนะครับ ของผู้บริโภคด้วยนะครับ และเมื่อการเติบโตของเศรษฐกิจถูกคาดการไว้แบบนี้นั้นเนี่ยคำถามก็คือแล้วเศรษฐกิจของสหรัฐยังมีอะไรที่จะต้องน่ากังวลอยู่หรือเปล่านะครับจากบทวิเคราะห์ต่างๆนั้นเนี่ยคำตอบก็คือยังมีความน่ากังวลอยู่นะความน่ากังวลนั้นก็คือเงินเฟ้อนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อจะลดลงมามากแล้วนะกว่าครึ่งทางนะครับและปัจจัยด้านบวกในช่วงนี้ด้วยนะครับ แต่อัตราเงินเฟ้อที่อยู่ที่ประมาณ 3.2% year over year นั้นเนี่ยก็ยังคงสูงกว่าเป้าหมายอยู่นะครับและเป็นข้อกังวลของผู้กำหนดนโยบายและนักเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อสามารถที่จะหักหัวกลับขึ้นไปได้อีกนะครับในตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะเรียกว่าไว้วางใจได้เลยนะสำหรับ เงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะครับว่ามันจะสงบลงจริงๆนะครับทางโจโรมพาวเองนะประธานธนาคารกลางของสหรัฐหรือว่าเฟดนั้นเนี่ย ใน2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เคยกล่าวนะครับในงานแจ็คสันโฮเหมือนกันนะครับหรือว่าการประชุมประจำปี ของเฟดนะครับ ว่าแม้อัตราเงินเฟ้อจะเคลื่อน ตัวลงจากจุดสูงสุดแล้วนะแต่ก็ยัง อยู่ในจุดที่สูงเกินไปอยู่นะครับดังนั้น เฟดเองนะจึงเตรียมพร้อมที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกนะหากมีความจำเป็น และตั้งใจจะคงดอกเบี้ยให้อยู่ในระดับสูงจนกว่าจะมั่นใจว่าอัตราเงินเฟ้อจะลดลงไปสู่เป้าหมายที่ 2% นั้น ที่ 2% อย่างยั่งยืนด้วยนะครับซึ่งก็สอดคล้องนะครับกับทาง โกเบิร์ตนักกลยุทธ์ด้านอัตราดอกเบี้ยนะของ TD Security นะครับ กล่าวว่าอัตราเงินเฟ้อกำลังดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วนะแต่มันก็ยังเหมือนกับไฟอยู่นะครับซึ่งจำเป็นต้องดับถ่านที่ยัง คุกรุ่นอยู่ด้วยนะเพราะถ้าไม่ทำนั้นเนี่ย มันจะลุกขึ้นมาอีกได้ทันทีนะครับนั่นก็เป็น บทวิเคราะห์ต่างๆนะที่ วิเคราะห์ออกมานะครับหลังจากตัวเลขทางเศรษฐกิจต่างๆของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยได้ มีการประกาศออกมานะครับ ส่วนใหญ่ก็มองว่านะความเสี่ยงที่จะเกิด สภาวะถดถอยนั้นเนี่ยน่าจะน้อยลงแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราลองดูข้อมูลนะครับ ตัว spread นะความแตกต่างนะของผลตอบแทนนะ10 ปีของพันธบัตรรัฐบาลนะกับ ของพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกานะกับผลตอบแทน 3 เดือนนะของ Treasury Bond นะของสหรัฐอเมริกาเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็น invert yield curve อยู่นะครับยังเป็นตัวเลขที่ติดลบอยู่นะครับและก็ ตามข้อมูลทางสถิตินั้นเนี่ยทุกๆครั้งนะที่ตัวเลขตัว invert yield curve แล้วเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปนะเป็น uninvert yield curve นะครับสิ่งที่เราเห็นนะทุกๆครั้งนะก็คือจะเกิดพื้นที่สีเทาเกิดขึ้นนะครับก็คือพื้นที่สีเทาตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่เกิด recession นั่นเองนะครับ ตั้งแต่ถ้าย้อนกลับไปในอดีตนะตั้งแต่ปี เรียกว่าตั้งแต่ ปี 1982 นะครับ ยังไม่มีครั้งไหนนะที่ การวิ่งขึ้นไปจาก invert yield curve เป็น uninvert yield curve นั้นเนี่ยจะไม่เกิด recession เกิดขึ้นนะครับตามข้อมูล ทางสถิติ ที่บอกเราตรงนี้นะครับดังนั้น ต้องมาดูกันนะว่า ตอนว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเลขนะจาก invert yield curve เป็น uninvert yield curve ในครั้งนี้นั้นเนี่ย มันจะเกิด recession หรือเปล่านะแต่ข้อมูลในอดีต บอกเรานะว่ามันเกิด recession เกิดขึ้นเสมอนะครับ และทุกครั้งที่เกิด recession เกิดขึ้นนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่ตัวหุ้นนะ S&P 500 ย่อต่ำลงมา ในช่วงพื้นที่สีเทาด้วยนะที่เกิด recession นะครับส่วน Bitcoin เองไม่ต้องพูดถึงนะถ้า S&P ย่อต่ำลงแล้วเนี่ย Bitcoin และ Altcoin เนี่ยจะร่วงลงไปอีกแน่นอนนะครับจะร่วงลงไปด้วยแน่นอนนะครับตามข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะแล้วก็จากตัวเลขต่างๆที่โชว์ให้เพื่อนๆเห็นนั้นเนี่ย ก็ทำให้ตัว ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะ DXY เนี่ย วิ่งขึ้นไปนะพุ่งสูงขึ้นไปนะ เรียกว่าตอนนี้ตัวเลข DXY นะครับตัว DXY เนี่ยอยู่ที่ประมาณ105นะครับถ้าเกิดเราดูใน time frame ที่สั้นลงมาหน่อยนะครับ weekly นะผมจะลองดู time frame ที่สั้นลงมาหน่อย อยู่ที่ประมาณ105นะก็เรียกว่าอยู่ในจุดที่ เป็นจุดที่เป็นทั้งแนวรับและก็ แนวต้านเหมือนกันนะประมาณช่วงนี้นะครับเคยเป็นแนวต้านตรงนี้นะครับเคยเป็นแนวต้านตรงนี้นะเป็นแนวรับตรงนี้แล้วก็เป็นแนวต้านตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องมาดูกันนะว่า DXY จะทะลุนะครับเส้น แนวรับและก็แนวต้านที่ประมาณ105ตรงนี้ ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับการที่ DXY แข็งค่านะครับดอลลาร์แข็งค่านั้นเนี่ยบางทีตัวมันเองก็อาจจะไม่ได้แข็งค่านะครับแต่ว่า เงินสกุลอื่นที่มาเทียบด้วยนั้นเนี่ยมันอ่อนค่าลงนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะที่เราเทียบนะครับ ตัว DXY Indicator นะเทียบกับ ราคานะของตัว Bitcoin นะครับราคาของตัว Bitcoin คือเส้นสีส้มตรงนี้นะครับ ทุกครั้งที่ดอลลาร์ วิ่งขึ้นนั้นเนี่ย Bitcoin จะย่อต่ำลงจะสวนทางกันนะอย่างเช่นช่วงนี้นะดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับเราจะเห็นว่า Bitcoin นะ วิ่งขึ้นไปนะครับ ทุกครั้งที่ดอลลาร์อ่อนค่าลงจะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ทุกครั้งที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะวิ่งขึ้นไป เราจะเห็นว่า Bitcoin นั้นเนี่ย ย่อต่ำลงนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับ Bitcoin วิ่งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะ Bitcoin ร่วงนะครับ ใน macro trend นั้นเนี่ยจะเห็นว่า Bitcoin ร่วงนะครับ ครั้งนี้เองก็ ต้องมาดูกันนะ จริงๆดอลลาร์เองวิ่งขึ้นมาตั้งแต่ช่วง กลางปีเป็นต้นมาแล้วนะครับ เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาแล้วนะครับ ต้องดูกันว่าจะ ยังจะวิ่งขึ้นไปต่อทะลุแนว ต้านเมื่อกี้นะที่บอกไว้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยคงจะเห็นนะว่าตัว Bitcoin จะ มีโอกาสที่จะย่อต่ำลงมาด้วยนะครับ แล้วก็ในขณะที่ตอนนี้เอง Bitcoin ก็ form Death Cross เหมือนกันนะอย่างที่ผมแชร์ข้อมูลไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะ บทความแล้วก็บทวิเคราะห์แล้วก็ข่าวสารต่างๆนะครับในเพจ Bitcoin ลงทุนบอยในแอปพลิเคชัน Blockdit นะครับฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะครับ ก็สามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับ สวัสดีครับ